ก็จะได้รับอารุณ โดยจิตที่เป็น บุญเป็นกุศล อริยสัจสี่ ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทาง ไปสู่การพ้นทุกข์ จะ เรียนเป็น ทฤษฎีก็ได้เป็นปริยัติ ก็ได้ แต่ในภาคปฏิบัติ เราต้องทำให้จิตใจ อยู่ในปัจจุบันได้ต่อเนื่อง ปัจจุบันเป็นห้องเรียน ไม่ใช่ว่าอยู่ในปัจจุบัน คือเป้าหมายของการปฏิบัติ การอยู่ในปัจจุบันเป็นเงื่อนไข ในการปฏิบัติ เพื่อเกิดปัญญา อนาคตก็คือความคิด ความ <coughs> อดีตก็คือความทรงจำ มันก็แค่นั้นแหละ อดีตที่ผ่านมาทั้งหมด ทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดี ล้วนแต่ เป็นของที่ผ่านไปแล้วเหลือแต่ ความทรงจำ รู้เท่าทันความทรงจำก็รู้เท่าทันอดีต รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งก็รู้เท่าทันอนาคต อยู่ในปัจจุบันอย่างรู้เท่าทัน การดูลมหายใจหรือการบริกรรมการพิจารณา ความตายการพิจารณาสุปกรรมฐาน เทคนิคต่างๆ ก็เพื่อให้เราได้อยู่ในปัจจุบันนั่นเอง เพื่อจะได้เกิดปัญญา เกิดปัญญาคือรู้เห็น สิ่งทั้งหลายหมายถึงกายกับใจ ตามความเป็นจริง เราขาดสติ ทุกอย่างเป็นเราเป็นของเราหมด พอเราตั้งสติ จิตอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น มันเข้าไป เป็นเจ้าของ ของรูปเจ้าของเวทนาเจ้าของสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่มี เราจึงได้พิสูจน์ กับตัวเองว่าความรู้สึกว่าเราว่าของเรา เกิดขึ้นเฉพาะในเวลาที่เราขาดสติขาดปัญญา เพราะเราลืมหูลืมตาต่อความจริงของ กายความจริงของใจ ความยึดมั่นถือมั่น ในอัตตาตัวตน ว่ามีจริง ก็ค่อยๆหายไป ธรรมชาติมีอะไรจะสอนเราเยอะเลยนะ แต่ว่าเราต้องเข้ามาอยู่ในห้องเรียนคือปัจจุบัน ด้วยความพอใจด้วยความกระตือรือร้นด้วยฉันทะ เปิดใจกว้างรับ รู้ ต่อสิ่งที่ธรรมชาติ จะสอนเรา วันคืนล่วงไปล่วงไป เรากำลังทำอะไรอยู่ พุทธองค์ให้เรา ตั้งคำถาม ข้อนี้ไว้กับตัวเองทุกวันทุกวัน เราจึงคอยน้อมไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเราเพื่อจะได้เป็นสติสติจะต่อเป็นสมาธิสมาธิจะเป็นฐานของปัญญา ปัญญาเท่านั้น ที่จะ ดับ กิเลส ดับทุกข์ได้